ออกเรือ จับปลา สีแดงฟึบฟึบอัปเกรดเรืออุ้ยต้องใช้เงินแบบหลายขั้นเฮ้ยเอาละอื้อหือเป็นเรือเสริมเหล็กตรงนี้อุ้ยโคตรแรงมหาศาลแน่เริ่มการเพาะพันธุ์ปลาสีส้ม ก้อนตรงนี้ทั้งหมดจะได้เงินเท่าไหร่เอ่ยณท้องทะเลที่สวยงามและมีปลามากมายที่หนึ่งที่นั่นมีตลาดปลาที่แสนจะคึกคักแต่แล้วตอนนี้เฮ้ยนั่นมันคลื่นยักษ์อุ้ยถล่มตลาดปลาลาบคาบเอาล่ะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Fish Mish ออกเรือลากปลาพัฒนาพื้นที่ตลาดนั่นเองนะครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้เล่นเป็นชาวประมงคนหนึ่งซึ่งจะต้องรับบทมาช่วยเหลือชาวบ้านใช่ไหมตอนนี้นี่ต้องการให้ช่วยเหลืออุ้ยมีคนออกไปอยู่ตรงนู้นเฮ้ยท้องทะเลเกมนี้นี่สวยจริงๆก่อนอื่นเราจะต้องเก็บไม้แล้วก็น่าจะมาสร้างเป็นเรือ โอ้โหเป็นแพครับผม <laughs> อุ้ยอเนจอนาถอืมเดี๋ยวฉันจะไปช่วยเออมานี่ขึ้นมาบนแพฉันก่อนแล้วก็ตอนนี้กลับฝั่งด้วยความปลอดภัยอู้ที่รักขอบคุณมากตอนนี้ฉันจะสอนการจับปลาอุ้ยมีที่ลากหืมลากอวนนะผมเดี๋ยวก่อนอื่นตรงนี้เราจะต้องโอ้ยช่วย manager มาผู้จัดการเสาทับเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยอุ้ยขอบคุณและนี่ก็คือห้องอะไรเอ่ยอุ้ยได้เงินมาเป็นของรางวัลครับผมเราจะต้องซื้อตลาดปลาแม่พัฒนาพื้นที่ฉันต้องการปลาตัวหนึ่งแต่เรายังไม่มีปลาเลยสักตัวเดี๋ยวเราจะออกลากอวนครับผม มาแล้วจ้า นี่ลากเฮ้ย ลากอวนจับปลา อุ้ยเป็นเกมที่น่าสนใจทั้งกราฟิกแล้วก็การเล่น อุ้ยตอนนี้เราจะต้องมาทำการขาย ดูสิ อุ้ยเกี่ยวตะข่ายครับผม แล้วก็เทลงไป จากนั้นปลานี่จะเป็นยังไงเอ่ยเดี๋ยวตอนนี้เรามาจอดที่ตรงนี้ก่อนฟรึบฟรึบอ่าแล้วก็ขอมาดูตรงนี้สิไม่ใช่ เราต้องลงมาที่ตรงนี้แล้วก็ใช้เงินหนึ่งร้อยซื้อเป็นสายพานนะผมน่าจะช่วยในการจัดการปลานี่อุ้ยปลาให้เดินดึงดึง มาลงสายพาน แล้วก็ process ออกมาเป็น นี่ปลาเป็นถัง โอเค เราจะเอาปลามาขาย อู้ยอดเยี่ยมแล้วคนก็จะค่อยๆซื้อปลาของเราทีละตัวทีละตัวช่วงนี้อาหารขาดแคลนหมู่บ้านนี่พังยับเยินเราก็จะได้เงิน อุ้ยทีละสิบเหรียญสิบเหรียญคิดเงินตรงนี้ก่อนอ๋อถ้ามายืนตรงนี้นี่เราจะมีการคิดเงินที่มันไวขึ้นเหลืออีกกล่องหนึ่งเอาละวางไว้ที่นี่ แล้วก็ตอนนี้อุ้ยน่าจะเป็นการซ่อมท่าเรืออุ้ยใช้เงินสามร้อยแป๊บหนึ่งขายปลาให้หมดตรงนี้ไปก่อนอ่าแล้วก็อุ้ยลูกค้าจะได้ปลาครบไหมเนี่ยไม่ได้ โอ้เซ็ง ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งแม่อากาศดีแบบนี้ ฉันยังออกไปจับปลาได้อยู่เฮ้ย shipyard ต่อไปก็ไปช่วยใครอีกเอ่ยแม่ทำไมชาวบ้านไม่ไปช่วยกันเองก่อน แม่ ตกอยู่ในพุ่มมานี่ดึงออกมาบรึดเฮ้ยกัปตันเฮ้ยเข้าไปแล้วโอ้ย save สำเร็จตรงนี้ก็จะเป็นการอัปเกรดเรือได้ครับผมโอ้ ได้เห็นการอัปเกรดเรือแน่นอนอัพฟรีไปก่อน อุ้ยกลายเป็นเรือเล็กเฮ้ย เรือที่ยังดูแบบว่าค่อนข้างจะผุพัง อ่าจับปลาสีเขียวแปดสิบตัว จึ๊บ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  งอ อุ้ยมันเต็มแล้วนี่แสดงว่าต้องจับสองรอบครับผม อืมวางเข้าไป โอเค แล้วก็ออกจับปลากันอีกน่าจะมีการจับปลาที่แบบว่าเป็นปลาฉลามปลาอะไรแบบนี้ด้วยนะยิ่งเราอัปเกรดเรือให้มันใหญ่ขึ้น อุ้ยครบแปดสิบตัว โอเค แล้วก็นำมาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะมีปลาแบบสดๆจำหน่ายแล้วนะเออขึ้นฝั่งขึ้นฝั่ง Special Delivery ออเดอร์พิเศษหืมนี่มันตู้ปลาใครวะเนี่ยออเดอร์พิเศษลงบ่อครับผม New Fish โอ้มีการเพาะพันธุ์ปลาชนิดใหม่เดี๋ยวเราจะต้องใช้เงินในการเพาะพันธุ์ปลา อุ้ยปลดล็อกปลาสีแดงออกสู่ท้องทะเลตรงนี้สี่ร้อยครับผมอัปเกรดสายพานปลาสีแดงจะต้องใช้สายพานอีกอันหนึ่งลองดูซิตรงนี้ไม่ได้ ต้องตรงนี้ครับผม น่าจะมีผู้ช่วยสักนิดหนึ่งแม่เหนื่อยเหลือเกินออกหาปลาแล้วยังต้องแม่จัดการตรงนี้อีก สงสัยต้องอัปเกรดตรงนี้ครับผมอุ้ยเงินหมดรอปลาแป๊บหนึ่งนี่เติมสต็อกฟรึบ นี่แล้วก็ดูสิ แม่ก้อนตรงนี้ทั้งหมดจะได้เงินเท่าไหร่เอ่ย โอ้ นี่ประมาณห้าร้อยส่วนตรงนี้ก็เจ็ดร้อยครับผมนี่ได้เงินจากการดูโฆษณาเฮ้ยชึบโอ้โหย ตลาดขายปลาสีแดงตรงนี้คืออะไรเอ่ยอุ้ย เปิดให้ลูกค้าใหม่ๆเข้ามาครับผมมาเลยจ้า เราก็จะให้ลูกค้านี่อ๋อเข้ามาแบบว่ารวดเร็วครับผมส่วนตรงนี้คือช่องอะไรเอ่ยขอเปิดดูซินี่เป็นช่องทางพิเศษครับผม แต่ก่อนอื่นตอนนี้ปลาของเราแทบไม่เหลือ เฮ้ยลูกค้ารอก่อนสำหรับตอนนี้อัปเกรดเรืออุ้ยต้องใช้เงินแบบหลายขั้นเฮ้ยมาอุ้ยตอนนี้ ออกเรือจับปลา สีแดงฟึบฟรึบ นี่สีเขียวก็พ่วงมาด้วย ถ้าจับปลาที่ ใช้ได้ครับผมเอ้ยคราวนี้เราจะออกท้องทะเลให้มันนานนิดหนึ่งโอ้โหอีกแล้วการจับปลาที่มันมากเกินไปนี่ก็ทำให้ท้องทะเลเสียหายได้นะเพราะฉะนั้นก็ต้องเอาให้พอดีพอดีไม่งั้นนี่เราอาจจะไม่มีปลาทะเลให้ได้กินกันอีกตลอดชีวิตมาแล้วจ้า ดูสิอู้ได้ปลาแบบคะๆกัน อืมเอาปลาสีเขียวใส่จึ๊บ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 เออแล้วก็ปลาสีแดง อืมเป็นปลาอะไรเอ่ยไม่รู้แต่ว่าสีสวยนี่จัดจำหน่ายปลาสีแดงฟรับแม่รอจนเซ็ง <laughs> นี่โยนไป อืมแล้วก็ตอนนี้นี่ดูสิปลาสีแดงแน่เป็นภารกิจให้เราขายสามสิบตัวจึ๊บจึ๊บจึ๊บ อืมครบเรียบร้อยเจ้าปลาสีแดงจะให้เงินโอ้เป็นพันนะผมอุ้ยไม่ธรรมดานะราคานี่เอาเรื่องแล้วก็ตรงนี้เราจะมาอัปเกรดอุ้ยสามารถวางปลาได้สามกระชังแล้วนี่แล้วก็ตรงนี้อัปเกรดอุ้ยเป็นสี่ช่องครับผมเราก็จะสามารถผลิตปลาได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นนี่ดูสิวางเข้าไป ปึ๊บปรืด อืม ปลานี่ออกมาหุ้ยเต็มครบสี่ครับผมวางปลาไปเลยสาม วางซ้อนกันอัปเกรดหกร้อย เพิ่มช่องขายปลาเน้นๆตอนนี้ก็เปิดให้เออเข้ามาไวขึ้นนี่ลูกค้าเข้ามาจับจ่ายครับผมขอเพิ่ม speed ตรงนี้กันแป๊บหนึ่งนะนี่ตอนนี้นี่ของเล่นใหม่ ช่วยให้แบบว่า ทำงานได้ไว ดูสิปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ยยังเอาปลาไม่ครบ อืมโอ้ หมดเกลี้ยงครับผม เฮ้ยตอนนี้เราขายปลาไม่มีเหลือแล้วใช่ไหม อ่าไม่เป็นไร ตอนนี้ก็ฟุบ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 ตอนนี้ปลาชนิดใหม่ ราคา สามพัน จัดไป แน่เริ่มการเพาะพันธุ์ปลาสีส้มแล้วก็ปล่อยออกสู่ท้องทะเลไปขยายพันธุ์กันได้เลยอืมเสร็จภารกิจไป ยี่สิบหก ใน เก้าสิบเจ็ด ด้านขวาตรงนี้เหมือนจะเป็นแม่ร้านอาหารแต่ว่า coming soon ยังไม่มาเร็วๆนี้งั้นสินะมีปลาตัวใหม่เราก็ต้องมีที่ตรงนี้กันด้วย สำหรับปลาชนิดใหม่เดี๋ยวตอนนี้เรามีเงินเพิ่มครับผมจากการดูโฆษณาเปิดตลาดเออแล้วก็เพิ่มพื้นที่ให้มันขายปลาได้สี่ถาดแล้วก็ตรงนี้เพิ่มขึ้นอีกสี่ถาดครับผม ตรงนี้ด้วยให้เป็นสี่ถาด โอเคได้เวลาออกเรืออีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเราจะไม่ออกธรรมดาเราจะต้องอัปเกรดเรืออีกขั้นก่อนเอาละอืมเรือไม้ประมงเพิ่มอีกขั้นดีไหมน่าจะดีเอาละอืมเป็นเรือเสริมเหล็กเออดีอยู่นะตอนนี้ก็ได้เวลาออกเรือ เอ้ยเป็นเรือที่พร้อมที่จะจับปลาชนิดใหม่ ปลาสีส้ม อยู่ตรงนี้ เอาละเอามาเยอะๆน่าจะราคาเอาเรื่องปึ๊บปรึ๊บ มอุ้ยมีแม่เหล็กตอนนี้ใช้พลังของแม่เหล็กโอ้ยเฮ้ยแม่เหล็กดูดเร็วเกินแทบจะไม่ทันออกเรือไปทำอะไรเลยนะพลังแม่เหล็กนี่มีจำกัดเวลา ปั๊บฟราปั๊บฟราบเฮ้ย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  ตอนนี้ปลาสีเขียวเริ่มจะจำนวนน้อยลงมาแล้วจ้าแห infinity ไร้ขีดจำกัด อือหือ ตอนนี้เราจะต้องใช้ให้มันคุ้มที่สุด มาฟึบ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  เออเอ้ยแถวนี้ปลาสีส้มน่าจะโดนเรากวาดหมด เออเดินทางต่อ เฮ้ยเหลืออีกประมาณสิบกว่าวิ เร็วๆจับให้ได้เยอะวิ ตรงนี้ โอ้ยโคตรแรงมหาศาล อืมอืม เต็มแล้วโอ้โหน่าจะมาตรงนี้ก่อนนี่ดูจำนวนนะอุ้ยลงบ่อ จุ่มก้อนเบลเลอร์หุ้ยสามร้อยกว่ากลับฝั่งแล้วจ้าตอนนี้ไม่ต้องพูดถึง แม่ เงินเยอะแยะแน่นอน โอ้ย โอ้ยดูปลา แม่ตั้งอย่างเยอะปรึบ อืมใส่ได้เยอะขนาดนี้ไม่น่าแปลกครับผม เออโอ้โหหมด แล้วก็ตรงนี้อีกฟึบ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 อยากจะลองขายปลาสีส้มมาสักพักแล้วนะมาฟับฟรับ นี่อุ้ยแบกได้หลายตั้ง แล้วก็วางขาย อ้อทำงานอย่างเป็นระบบเอ้าด้านล่างเฮ้ยชุบนี่ ขายปลาสีส้มเออใช่ระหว่างนี้อยากเห็นแขก วี ไอ พี โอ้โห ตอนนี้นี่แขก วี ไอ พี เฮ้ยเหมาปลาหมดมีการปลดล็อกอะไรอีกเอ่ยนี่มันเฮ้ยดูสิหนึ่งพัน อุ้ยสายพานลำเลียงปลาแบบอัตโนมัติอ๋อ เฮ้ยอย่างนี้ก็ต้องเอาให้หมดนี่สายพานอีกอันนี่สายพานของเราลำเลียงปลาได้ครบทั้งสามชนิด เฮ้ยปลดล็อกปลาชนิดใหม่กันดีกว่า เอาละนิวฟิตกำลังจะปลดล็อกแล้วจ้า นี่ปลาสีน้ำเงิน โอ้โหเต็มท้องทะเลแน่นอนมาเรามาอัปเกรดเรือกันอีกเอาละโอ้โห เรือที่รูปทรงสวยงามเอาละอืม ใหญ่ขึ้นอีกขั้นหนึ่งมาแล้วจ้า สามสิบวิ นี่แห่งการกอบโกย อู้ปลาย <laughs> ไม่เยอะไปไหน หมดท้องทะเลแน่นอนนะผมถ้าจับแบบนี้ อย่า เอาให้หมดเอาให้หมด อืมอืม อย่าให้มันเหลือ แม่เพิ่งบอกอยู่ว่าให้อนุรักษ์ตอนนี้นี่ไม่เอาแล้ว เราจะต้องรีบทำเงินให้มันมากๆอย่าฟึบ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 โอ้โหไหนดูสิได้ขนาดไหนจุ๋ม โอ้โหเป็นร้อย <laughs> เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับแม่เกมนี้ก็เรียกได้ว่า สนุกสนานพอสมควรกันเลยทีเดียวสำหรับใครที่อยากจะดูแม่ตอนหน้านะครับผมยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่กันได้นะเผื่อว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจให้เล่นๆกันอีกถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีหาเกมสนุกๆมาแนะนำกันต่อด้วยในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ